สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Exile นะครับ วันนี้ช่องของเรามีสมัครสมาชิกเข้ามาแล้วนะครับ ใครที่สนใจอยากจะสนับสนุนช่องเนี่ย ก็สามารถกดสมัครสมาชิกได้ผ่านทางลิงก์ด้านล่าง หรือกดตรงสมัครสมาชิกด้านหลัง Subscribe นะครับสำหรับสิทธิพิเศษเนี่ยสมาชิกจะได้ดูวิดีโอที่ผมทำไว้ก่อนใครนะ และยังสามารถจอยเกมได้ระหว่างไลฟ์ด้วยครับ ถ้าเกมนั้นมันจอยได้นะ ถ้าไม่ใช่เกม single player นะครับ ก็จอยได้นะครับ แต่ก็มีจำนวนจำกัดนะครับจำนวนที่จำกัด และสิทธิพิเศษอื่นๆ อีกมากมายเลยครับ ไม่ว่าจะเป็น add Steam หรือว่าแชทส่วนตัวใน Steam นะครับขอบคุณครับ แปลกจังไฮโดรเจนหลุดมาที่ได้ยังไง โอเค ด้านในเนี่ยผมคิดว่าความหนาแน่นของคลอรีนเนี่ยน่าจะพอละ โอเค ตอนนี้เนี่ยเราส่งน้ำที่มีเชื้อโรคขึ้นมาครับผมกำลังคิดว่าในเมื่อเรามีเครื่องกรองด้านล่างแล้วเราก็กรองตรงนี้เลยก็ได้มั้งโอเคหลักการของมันก็คืออันเนี้ยเดี๋ยวรอน้ำมาถึงเราจะสาธิตให้ดูอีกรอบหนึ่งเผื่อคนที่แบบเพิ่งมาดู colony นี้เป็น colony แรก อย่างแรกเลยคือเมื่อน้ำสกปรกที่มีเชื้อโรคเข้ามาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นน้ำฟ้าหรือว่าน้ำเขียวเนี่ย เราก็สามารถใช้งานได้นะครับ อันนี้จะเป็นเนี่ยเห็นไหมจะมีน้ำเนี่ยจะมีเชื้อโรคติดมาด้วย เมื่อประตูมันเปิดเนี่ยครับ มันจะไม่เกิดการส่งต่อไปยังฝั่งถัดไป ทีนี้น้ำเนี่ยมันก็จะค้างอยู่ในระบบตรงนี้ รอวันที่จะแบบว่าปิดประตูนี้เพื่อให้น้ำไหลเข้ามาในระบบไปในถังถัดไป อันนี้คือเนี่ยเราก็จะฆ่าเชื้อโรคไปด้วยในตัว ถังแรกเนี่ยจะฆ่าเชื้อโรคอาจจะไม่ได้ 100% นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวถัง2ถัง3เนี่ยจะเป็นตัวการันตีว่ามันจะสามารถฆ่าเชื้อโรคได้ทั้งหมด ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวรอพอตัวนี้เปลี่ยนเป็นเขียวปุ๊บอะประตูพวกนี้จะสลับกันเปิดครับ โอเคนี่นะ 700,000 กว่านะดูเชื้อโรคอย่างเยอะ เดี๋ยวถัดไปเนี่ยมันก็จะถูกปล่อยไปที่ถัง2แบบนี้ครับ แล้วเชื้อโรคก็จะถูกฆ่าเป็นลำดับลำดับ เห็นไหมเชื้อโรคมันเริ่มลด ปริมาณเชื้อโรคมันเริ่มลดจากถังเนี่ย 600,000 ตัวเนี่ย เหลือ 20,000 ตัวในนี้ครับ จะเริ่มลดลงเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างรวดเร็ว ให้ดูก็ได้ปริมาณเห็นไหม เพราะว่า surround by chlorine 100% ก็คือ1 cycle เนี่ยตายหมดแน่นอน เพราะฉะนั้น1 cycle ก็คือ600 วินาทีครับ นั่นหมายความว่าถ้าเราปล่อยให้น้ำเนี่ยอยู่ในนี้1วันเนี่ย ก็เท่ากับว่าฆ่าเชื้อโรคเลย 100% โอเค ตอนนี้ก็ใกล้ละ เดี๋ยวพอประตูนี้ปิดปุ๊บเนี่ย ประตูนี้จะเปิดแทนแล้วก็รับ น้ำมาฆ่าเชื้ออีกทีหนึ่งครับ เนี่ยมันก็จะเป็นประมาณนี้ เห็นไหม ตอนนี้คือเราได้น้ำที่ปราศจากเชื้อโรค เรียบร้อยครับสำหรับถัง3แล้วงั้นเราจะส่งไปกรอง พอส่งไปกรองเสร็จอ่ะเราก็จะเอาไปเข้าถังพักตรงนี้ จากนั้นเราก็จะปล่อยลงตรงนี้ เดี๋ยวตรงนี้เราอาจจะต้องติด hydro sensor เพื่อควบคุมระดับน้ำด้วย เพื่อไม่ให้ระดับน้ำมันสูงเกินไป ผมจะติด hydro sensor ไว้ตรงนี้ จากนั้นเชื่อมต่อเข้าไปยังตรงนี้ครับ เพื่อควบคุมปริมาณน้ำไม่ให้น้ำมันล้นบ่อ โอเค แล้วหลังจากนี้เราก็จะได้ น้ำสะอาดล็อตแรกของเราครับ เห็นไหม ตัวนี้เนี่ยเราก็จะได้เป็นน้ำสะอาดละ นี่ครับ เป็นน้ำสะอาด zero germ เหมือนเดิมนะครับ ระบบตรงนี้ก็จะวนไปเรื่อยๆ วนไปเรื่อยๆครับ จริงๆผมแนะนำก็คือทำเป็น2ชุด เพื่อให้มันสามารถจ่ายน้ำได้ตลอดเวลา ความเร็วของมันเนี่ยก็น่าจะเป็นในการฆ่าเชื้อโรคเนี่ย คือเครื่องหนึ่งอ่ะมันต้องใช้เวลาครึ่ง cycle ในการพักไว้ใช่ไหม เพราะฉะนั้นมันจะมีช่วงเวลาที่แบบปล่อยน้ำเข้า1ครึ่ง cycle แล้วหยุดอีกครึ่ง cycle นั่นหมายความว่าถ้าเราจะทำให้มันสมบูรณ์แบบจริงอ่ะ เราควรจะต้องมีชั้น ด้านบนอีกสักชั้นหนึ่ง จากนั้นมีชุดเนี้ยเพิ่มขึ้นบนข้างบนอีกชุดหนึ่ง เพื่อการันตีว่า เราจะมี น้ำใช้ ตลอดเวลา น้ำจะเข้าระบบนี้แล้วไหลออกตลอดเวลา นั่นหมายความว่าสูงสุดที่เราจะได้น้ำจากตรงเนี้ย ก็คือ 10 ลิตร 10 กิโลต่อ 1 วิ ตามกำลังการผลิตของตัวนี้ครับ 2 เครื่องก็จะเป็น 10 กิโล นั่นหมายความว่าเราสามารถฆ่าเชื้อโรคน้ำได้ถึง วันละเท่าไหร่อ่ะ 6คูณ6 3,600 กิโลครับ ต่อวัน ค่อยๆเก็บคลอรีนไป เห็นไหมมันจะมีช่วงเวลาที่มันหยุดครับ นั่นหมายความว่าตัวน้ำของเราเนี่ย จะไม่ทำงาน เพราะฉะนั้นถ้าจะให้ดีผมว่าเราควรมีเพิ่มอีกสักเซตหนึ่ง แต่เราขึ้นโครงไว้ก่อนก็ได้ครับ เรายัง ไม่ต้องทำจริงก็ได้ อันนี้คือเตรียมพื้นที่ไว้ก่อนสำหรับทำในอนาคต ผมว่าเดี๋ยวเราอาจจะต้องเก็บนิกเกิลขึ้นมา จากข้างล่างซะหน่อย ไม่ใช่นิกเกิล lead เนี่ยมันใช้ แล้ว อุณหภูมิในการ overheat ของมันเนี่ยจะสูงขึ้น -20 องศานะครับ ก็คือถ้าปกติมัน 75 ใช่ไหม พอ 55 ปุ๊บมันจะสูงขึ้นเลย แต่ว่าเนื่องจากตรงเนี้ย ผมมองว่าแขนกลที่เราจะใช้เนี่ย ผมจะเอามันจมน้ำไปเลยนะ เพราะฉะนั้นผมมองว่าเราใช้ เป็นแขนกล lead เนี่ย ผมว่าคุ้ม โอ้ฆ่าเชื้อโรคไม่ทันเนาะ แต่ไม่น่ามีเชื้อโรคหลุดมาเพราะว่ากว่ามันจะผ่านถังนี้ได้ เชื้อโรคปริมาณนิดหน่อยจิ๊บจอยพวกเนี้ย มันแทบ ไม่มาอยู่แล้วครับไม่น่ามีปัญหาอะไร อ๋อนี่มัน dormant ไปครับ โอเคโซนนี้ก็น่าจะเป็นอันเสร็จสิ้นครับสำหรับโซนตรงนี้ โอเคตรงนี้เดี๋ยวเราจะทำเป็น Natural Reserve กันครับ โอเคทีนี้เราก็เริ่มทำ Natural Reserve ได้ครับ เราจะไล่จากซ้ายไปขวา รอให้ตัวพิบผมเนี่ยหยิบเมล็ดมาใส่ มันไม่ยอมปลูกปล่อยไปก่อนแล้วกันผมใส่เมล็ดไปหมดแล้วเดี๋ยวรอมันปลูกตรงนี้ทีละต้นทีละต้นครับเราไปทำอย่างอื่นก่อนเพราะว่าตอนนี้แรงงานเราว่าง คนงานของผมเขาว่างงานกันเกินตอนนี้ เอ๊ะตัวนี้มันจะตัวใหญ่ปะ ผมว่ามันจะตัวใหญ่อะเนี่ย เห็นไหมน้ำเราใช้งานได้ครับ ไม่มีเชื้อโรคติดมาเลยทีนี้เราก็รอให้มัน ท่วมถึงระดับหนึ่งผมจะย้ายปลาลงมาเลี้ยงด้านล่างนี้ โอเคดูดี ทีนี้เนี่ย ผมมองว่าเราน่าจะต้องเลี้ยงดัตเทิลกับ ตัว Dew Dipper ตัวนี้ครับ ซึ่งผมยังไม่มีไอเดียในการเลี้ยงมันเลยแต่คร่าวๆเนี่ยเท่าที่ผมดูนะก็คือ Dew Dipper 1ต้นเนี่ย น่าจะสามารถเลี้ยงได้โดยใช้ Rex 1ตัว Rex 1ตัวเนี่ย จะผลิต จะทำให้เราสามารถผลิตอันนี้ได้เท่าไหร่เนี่ย Dew Dipper 1อันต่อ2 cycle อันนี้กินเท่าไหร่1 unit ต่อ cycle เนาะ แปลว่าพ่อพันธุ์1ตัวเนี่ย จะต้องการ พ่อพันธุ์1ตัวจะต้องการโอ้เดี๋ยวนะ Rex 1ตัว กินได้128กิโล Dartle 1ตัวได้128กิโล แปลว่าเราสามารถผลิตน้ำได้ ก็บอกว่า Rex 1ตัวเนี่ยสามารถผลิตน้ำแข็งเลี้ยง Dew Dipper ได้ถึง128กิโลก็หาร10เข้าไปก็12ต้น Dew Dipper 12ต้นต่อ Rex 1ตัวอุ้ยของดีอะเนี่ย เดี๋ยวนะ ต้องคิดเลย ถ้ามันเป็นอย่างนั้นน่ะ แปลว่า Dartle 1ตัว เลี้ยง Rex ได้ถึง Dartle 1ตัว Dartle เนี่ยผมไม่แน่ใจว่า cycle การออกไข่ของมันเนี่ย นานแค่ไหน แต่เท่าที่ดูเนี่ยเราสามารถเลี้ยงโอกาสเลี้ยงก็คือ 12 ต่อ 1 ตัว ก็คือ 12 Dartle ต่อ 1 Rex เพราะว่า Dew Dipper เนี่ย มันผลิต ได้ถึง12 ต้นครับ ต่อ Rex 1 ตัว ผมไม่แน่ใจว่าเดี๋ยวเราอาจจะต้องลอง tame เจ้าตัวนี้ดูก่อน ดูว่าอัตราการออกไข่ของมันเนี่ย ช้าหรือว่าเร็ว แค่ไหน โอ้โอเรามีปัญหาละ ปัญหาคือขนเล็กของเรามันหมด โอเค ตรงนี้ได้อยู่ ตรงนี้เข้าไม่ได้อีกตัน โอเคครับสำหรับตอนนี้นะครับ เราต้องการชุดสำหรับลดอุณหภูมิ เพราะว่าอุณหภูมิแถวนี้ค่อนข้างสูงละ เราต้องใช้ชุดลดอุณหภูมิซะหน่อย โดยที่เราอาจจะต้องใช้เทคโนโลยีเพิ่ม นั่นก็คือเทคโนโลยีเกี่ยวกับ steam ตรงนี้ครับ ไอน้ำแล้วก็ อาจจะต้องใช้บ่อน้ำเพิ่ม ซึ่งบ่อน้ำเราก็เตรียมไว้พอดี น่าจะเสร็จทันพอดีกัน คิดว่า อาจจะต้องเพิ่มกำลังการผลิตน้ำซะหน่อย เพราะว่าตอนนี้กำลังการผลิตน้ำของเราก็ ค่อนข้างได้น้อยอะผมว่า เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะต้องเพิ่มปริมาณ ของชุดตรงนี้อีกชุดหนึ่งครับ โอเค เราเพิ่มมาอีกชุดหนึ่ง แล้วก็จริงๆข้างบนนี่ผมว่าเราก็เพิ่มอีกชุดหนึ่งก็ได้นะ เนี่ยตรงเนี้ย แต่ว่าเดี๋ยวดูอีกทีแล้วกันว่าจำเป็นไหม ว่าปัญหาเรื่องนี้เราต้องแก้อย่างเร่งด่วน ผมว่า เราอาจจะ แก้ไขปัญหานี้ได้ด้วยการทำแบบนี้ <laughs> ล้อมันซะเลยละกัน โอ้พอเราปิดแล้วการแลกเปลี่ยนอุณหภูมิด้านในมันก็เสียเลยครับ 33% ต่อไซเคิล แปลว่า 3 วันต่อ 1 ตัว แปลว่ามันออกไข่เร็วอยู่นะ 3 วัน 1 ตัวเนี่ย พอๆกับพาชูเลยครับ แต่พาชูนี่น่าจะ 2 วัน 1 ตัวใช่ โอ้ น่าสนใจแฮะ หรือว่าเราจะ เลี้ยงไอ้ตัวนี้เพื่อเป็น main source ของอาหารดี ปัญหาคือมันกินแล้วมันจะผลิตคลอรีนกับ beastone ออกมาครับ เอ๊ะทำไมอยู่ดีมันอ๋อ ดูท่าทางว่าผมจะต้องใช้ น้ำเน่าตัวเนี้ยในการหล่อเย็น ซะแล้วละมั้ง เอาแร่มาก่อนดีกว่าตอนนี้พูดแต่แร่มันก็2 ตัน คุณหมอเราก็อยากได้อยู่นะแต่ผมว่ายัง สถานการณ์ออกซิเจนเราไม่ค่อยดีเท่าไหร่ตอนนี้ ผมว่าผมจะรอก่อนดีกว่า โอเคแล้วเราก็ตั้งให้อันเนี้ยมันสลับกันซ้ายขวา ก็เดี๋ยวรอ ระบบหล่อเย็นด้วยท่อน้ำของเรา น่าจะไม่มีปัญหาอะไรหรอกมั้ง ตอนนี้ผมกำลังคิดอยู่ว่าถ้าเราเปลี่ยนจาก ส่งไปเนี่ยเราเอาน้ำสะอาดหล่อเย็นเลยปะล่ะ เพราะว่าน้ำตรงเนี้ยเฉลี่ยแล้วประมาณ30องศาอยู่แล้วครับ ซึ่งถ้าผมจะเอามันมาหล่อเย็นเนี่ยก็ได้อยู่นะ30องศา ตอนแรกผมจะเอาน้ำอันนี้หล่อเย็นใช่ไหมแต่ว่าในเมื่อมันเข้ามาตรงนี้พอดีอ่ะ เนี่ยตัวเนี้ยลูปของเราเนี่ยมันมาถึงตรงนี้พอดี เพราะฉะนั้นถ้าผมมองว่าผม เดินลูปทะลุมันนี่แล้วลงนี่ แล้วเข้านี่เหรอมันจะได้ไหม ไม่น่าได้ แต่ถ้าเราเปลี่ยนเป็นลูปน้ำสะอาดเข้ามาเนี่ย ผมว่า มันก็น่าจะได้อยู่นะ เดี๋ยวเราใช้น้ำสกปรกไปก่อนแล้วกันครับน้ำสะอาดเดี๋ยวเราค่อยใช้หลังจากนี้แล้วกันนะ โอเคระบบ cooling loop ของเราผมจะใช้เลทในการทำท่อตัวนี้ เพราะว่ามันไม่ค่อยมีผลอะไรเท่าไหร่กับจุด ที่มันทำให้เครื่อง overheat ง่าย ขึ้น 20 องศา ผมว่าเอามาทำท่อเนี่ยคุ้ม ผมว่าเลทเนี่ยถ้าคุ้มสุดก็คือทำท่อกับ ทำอะไรนะลืมชื่อ ตรงนี้ก็อัปเดตนิดนึงก็คือตรงนี้เรามี Natural Reserve ตรงนี้แล้วซึ่งจะบังคับให้ทุกคนต้องผ่านซอยนี้ ซอยนี้คือทุกคนต้องผ่าน แล้วก็นี่การลดอุณหภูมิก็เริ่มเห็นผลอย่างเห็นได้ชัด